สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณปีที่แล้วน้ำท่วมฉับพลันแต่ปีนี้นั้นสวนแตงเน่าตาย
แม่ สวนแตงแคนตาลูปชแนลยกสวนยังมีหน้ามาร้องเพลงสบายใจอีกนะ
โหพี่ผมรู้ว่าพี่กำลังเครียดเรื่องปัญหาสวนแตงแคนตาลูปของพี่ครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้มันช่วยได้แล้วเขามีชุดตรวจแบบรวดเร็วสำหรับตรวจเชื้อพืชในตระกูลแตงแล้วครับพี่
ไม่จริง เดี๋ยวนี้มันมีชุดตรวจอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
จริงๆ ไบโอเทค สวทช ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรได้ประดิษฐ์ชุดตรวจวินิจฉัยเชื้อแบคทีเรียที่ก่อเกิดความเสียหายต่อผลผลิตของพืชโดยเฉพาะโรคในพืชตระกูลแตงใช้ตรวจได้ทั้งตัวอย่างใบลำต้นเปลือกของผลและเมล็ดทดสอบทราบผลภายใน สามถึงห้า นาทีใช้ง่ายแม่นยำนำไปทดสอบในแปลงปลูกได้เลยสามารถตรวจได้ครอบคลุมทุกพันธุ์แถมยังถูกกว่าชุดตรวจจากต่างประเทศอีกนะครับพี่
แม่ดีเลย งั้นฉันจะได้เป็นสาวสวนแตงแห่งสวทช เมื่อใช้ชุดตรวจนั้นหนอผลแตงเน่าทราบได้ทันใด
เพี้ยนเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ร้องก็ผิดคีย์ พ่อเป็นไรปะเนี่ย
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อ สวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย